สวัสดีครับและนี่คือ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับกับราคาครับ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปไปเลย คันนี้ครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับผมอันนี้เงื่อนไขต่างๆก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยครับ และที่สำคัญช่วงนี้ครับมีโปรดอกเบี้ยพิเศษครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปี หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีและ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้า ปีนะครับผมใครเข้าเงื่อนไขอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมนี่เป็นดอกเบี้ยพิเศษที่ทางเรามีให้ และคันนี้ครับมีบริการสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะครับผมย้ำเลยว่าส่งฟรีทั่วประเทศ นะเงื่อนไขเบื้องต้นครับประมาณนี้คุยพูดคุยราคาอะไรกันให้เข้าใจกันก่อนนะครับถัดมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมไล่เรียงกันไปเดี๋ยวตั้งแต่ด้านหน้านะครับ อันนี้ขออนุญาตไล่ตั้งแต่ด้านหน้าในส่วนของไฟหน้าครับพามาดูกันครับไฟหน้าโค้งค่อนข้างใสครับไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีโปรเจคเตอร์นะครับผมรวมถึงด้านหน้าครับไฟสปอตไลท์อะไรมีมาพร้อมครับกับตัวนี้ ตัวหน้าครับสีสันสวยงามเรียบร้อยดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ยางครับอันนี้ขอดูล้อยางกันสักนิดนึงนะครับผมว่าล้อยางเป็นยังไง ล้อเป็นล้อขอบสิบห้านะครับได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ นะครับ ให้ดูครับในส่วนของด้านข้างครับเส้นสายนิดนึงครับ ตรงครับจากด้านหน้าถึงด้านหลังเส้นสายสวยงามรวมถึง กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับผมนี่นะมีไฟเลี้ยวมาด้วย ให้ดูครับ รอบๆคัน ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมตัวนี้ครับค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามครับสีบรอนซ์เงิน ครับไปดูกันต่อนะครับผม ให้ดู รอบรอบคันก่อนนะครับนี่ ค่อนข้างเรียบร้อยครับไฟท้ายอะไรต่างๆนี่นะ สวยงาม ในส่วนของล้อครับนี่ครับ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมสำหรับ Toyota Vios คันนี้ถัดมาครับขอดูในส่วนของด้านในกัน ด้านในครับดูแผงประตูครับ มือจับเป็นสี rose gold นะครับผมตรงนี้นะมือไปทั้งมือด้านใน แล้วดูภายในสักนิดนึงครับดูหนังผ้าเออหนัง หนังเบาะครับ นี่นะไม่มีย่นไม่มีย้วยนะครับผม ตัวเบาะด้านในครับเป็นเบาะผ้าเอ่อเบาะหนังสีดำไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยครับเบาะหนังสีดำไม่มีขาดนะให้ดูภาพรวมเต็มๆมาสักนิดนึงนี่นะครับผม นี่นะหน้าตาประมาณอย่างนี้เลยไม่มีขาดไม่มีย่นครับแล้วผ้าหลังคาครับตึงๆอันนี้ให้ดูกัน นี่นะครับ ผ้าหลังคาต่างๆค่อนข้างตึงครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อสักนิดนึงครับ ด้านหน้าครับให้ดูแผงประตูเช่นเคยครับ นี่นะตัว control กระจกครับเปิดปิดเราจะอยู่ตรงนี้นะตัวล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยให้ดูภาพรวมของภายในสักนิดนึงครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับ ให้ดูกัน ให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ตัวเบาะต่างๆ เป็นเบาะเอ่อเป็นเบาะหนังสีดำครับ ไม่มีขัดไม่มีย่นเช่นกัน นะ มาครับนี่ตัว control ครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมกระจกครับ ตัวพับตัวปรับอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ด้านขวาของพวงมาลัย พวงมาลัยครับเป็นตัว multifunction นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับ เอาไว้ปรับต่างๆนะมีครบ ถัดมาในส่วนของไมค์ครับ นี่เลขไมค์ดูกันตรงๆครับจากตรงนี้เลย หน้าตาประมาณนี้ครับ เลขไมค์รายงานตามตรงเลขเครื่องนิ่งๆครับ หน้าจอครับมีมา แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมมาคันนี้มาด้วยเกียร์ออโต้ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูสักนิดนึงนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันของในจอเขา ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังด้วย นี่นะ โอเค ใช้งานได้ปกติครับแอร์ออโต้ครับ นี่เพลงให้เองนะครับผมเราไม่ใช้แล้วกัน นี่ครับ เบาลมนิดนึงครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ ฟังก์ชันภายในนะครับผม ตัวไฟต่างๆครับ เปิดปิดได้นะปกติเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึงครับเมื่อกี้ลืมพาไปดูกัน ขอไปดูได้ในส่วนของด้านหลังนี้ก่อนนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ ให้ดูกันอาเปิดให้ดูกันก่อน นี่ครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับในส่วนของด้านหลังครับ ให้ดูในส่วนของภายใน ตัวผ้าไม่มีขาดนะครับอ่าดูคันหลังครับ เดิมๆนะครับผม ถัดมาครับหัวน็อตต่างๆที่ฝาท้ายนะครับ นี่นะ เรียบร้อยดีครับ ถัดมามาดูในส่วนของ ยางอะไหล่กันสักนิดนึงครับอ่ะ นี่นะอยู่ครบครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้แต่มีเป็นกล้องถอยมาแทน เราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันสักนิดนึงครับในส่วนของใต้ฝากระโปรงด้านหน้าจะมีอะไรยังไงกันบ้างครับผมขออนุญาตเปิดดูสักนิดนึง โอเคครับมาดูกันอันนี้ถูกต้องถูกคันนะให้ดูก่อน นี่ครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้เลย ตัวสติกเกอร์ที่เบ้าโชว์ครับมีอยู่ครบนะครับผมนี่นะ ไล่มาที่คันหน้าครับแล้วดูสังเกตตรงแอร์ครับตรงนี้ท่อแอร์น้ำหยดเลยนะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผม สติกเกอร์ต่างๆครับมีครบครับ นี่นะไล่เรียงให้ดูกันครับ หัวน็อตต่างๆนะ รอยเม็ดอาร์คอะไรมีสติกเกอร์ด้านบนฝากระโปรงมี หน้าตาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีตัวสแตมป์ฝากระโปรงโตโยต้ามีอยู่นะครับผม ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ภาพรวมครับเดี๋ยวขอมาสรุปกันอีกทีนึงครับกับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นตัวมิดนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า ครับราคา สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทผ่อนอยู่เดิมประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับผมใครสนใจครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบนะครับผม ยินดีให้คำแนะนำครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขครับลองมาพูดคุยกันก่อนครับ นะยังไงเป็นไปได้แน่นอนสำหรับคนที่สนใจครับเพราะอันนี้เนี่ยใช้ได้ทุกรุ่นทุกวัยนะครับผมเป็นรถคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามของบ้านได้ครับไปไหนอุ่นใจ มีติดบ้านไว้ครับไม่มีปัญหาเลยสำหรับรุ่นนี้ครับดูแลง่าย ใครที่มองหาอยู่ครับ ฝากพิจารณากันด้วยครับแล้วคันนี้ครับที่สำคัญคือมีประกันอีก สองเอ่อหนึ่งปีสองหมื่นโลนะครับผมอะไรถึงถึงก่อนนะว่ากันไป นะครับอันนี้มีประกันให้ เห็นแล้วชอบใจครับ ฝากฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับยังไงก็ ติดต่อกันเข้ามานะมาพูดคุยกันก่อนครับได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าครับจะเอารถอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ